วัสดีครับ พบกับช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้จะมาคุยธุระกับคุณแม่ธันวาหน่อย จะสัมภาษณ์หน่อย ว่ามีความรู้สึกยังไงช่วงนี้ฮะ ช่วงนี้ทำไมอารมณ์แปรปรวนจังเลยฮะ ฮะ ทำไม น้ำก็ไม่ลงโคลนก็ไม่ลง โคลนก็ไม่อาบน้ำก็ไม่เล่น น้ำก็ไม่อาบโคลนก็ไม่เล่นนี่ หมายความว่ายังไงอ่ะตอบมาตอบมาเร็วตอบมา ตอบมา ตอบมาสิ อ่ะคุยดิคุยให้ฟังดิ อ่ะคุยให้พ่อฟังมา ฮะ มันหนาว ไม่ใช่หรอกจะหนาวได้ไงร้อน ร้อนร้อนตับแตกเลยดิ ฮะ พ่อร้อนขนาดนี้หนูจะร้อนได้ไงเนี่ยฮะ ฮะ ฮะมาวันนี้ก่อน นี่นี่นี่พูดด้วยจะไม่พูดด้วยแล้วทีนี้ ฮะ มาทางพี่ จะไปหาแกะกินไอ้ แกะกินนั่นครับ แกะกินไอ้เปลือกยูคาลิปตัสครับ มาอีกแล้วคนมาอีกคนหนึ่งแล้วเนี่ย ถอยลูกถอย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  โอ้ยไม่ไปลูกไม่ไป มาพี่มาพี่ มาพี่แล้วสายกลัวน้ำมาทางนี้ ถ้าสายไม่กลัวน้ำไปทางนู้น มามามาสายกลัวน้ำมาทางนี้ มามามา อันนี้สายกลัวน้ำครับสายกลัวน้ำ นี่สายกลัวน้ำละนี่ยกให้เขาละนี่ พี่ปุ้มปุ้ยกับคุณแม่ธันวาเนี่ย สายกลัวน้ำ ถ้าหน้าฝนไม่อาบน้ำนี่หน้าหนาวจะอาบได้ป่ะ ฮะ ถามกำ ถามหน่อยไปเข้าไปลูกไปเข้าไป ไปเข้าไปไปกินข้างในไป โอเค โอ้โหเก่งจังเลย <laughs> นี่สาวงามของเรา สาวงามคนต่อไป สาวปุ้มปุ้ยเนี่ยนะแต่หุ่นไม่ปุ้มปุ้ยนะครับหุ่นสวยจังเลยเนี่ยฮะ หุ่นนางแบบแล้วเนี่ย โน่นจะสูงเท่าพี่ธันวาแล้ว เหลืออีกนิดเดียวก็เท่าพี่ธันวาแล้วหุ่นนางแบบแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปถ่ายแบบเนาะ จะเป็นนางแบบหรือเปล่า เป็นไหมนางแบบ ถ้าเป็นพ่อจะพาไป ฮะ พาไปถ่ายแบบอ่ะ หุ่นอย่างนี้ต้องเดินแบบนะหุ่นอย่างเงี้ย แต่พี่ปุ๊กไม่ผ่านพี่ปุ๊กอ่ะ <laughs> พี่ปุ๊กไม่ผ่านนะ กินจุกันไปพี่ปุ๊กเนี่ยฮะ น้ำหนักเกินนะไม่ผ่านละเป็นนางแบบไม่ได้เนี่ย เรื่องนางแบบต้องยกให้แม่ธันวาพี่ปุ้มปุ้ยนี่ พี่นุงหนิงนะพี่นุงหนิงก็หุ่นดีนะ หุ่นสวยนะหุ่นดารานะ แต่พี่ปุ๊กลูกเนี่ย หุ่นพี่โกะเลย <laughs> ไม่ได้สนใจลูกเต้าเลยเนาะ ไม่ได้สนใจลูกเต้าเลยดิฮะ ไม่ได้สนใจลูกเต้าเลย เก็บกินเก็บกินละ เก็บกินอ้อยหล่นนั่นแหละอ้อยดีๆไม่กินกินอ้อยหล่น โอเค